วินฮาไวลุกไอแทนเลยด้วยไอแทนเอาไอแทนเอแทนลองด้ลูกลองอีพอดูลูกไอกรอกไอแทนลองอีพอร์ดไหมเอแทนว้าจะอีพอร์ดไหมฮ everyone คุณอะแอบอร์ภาษาอังกฤษทุกทีเอาไว้จะ show you how to design to Halloween คุณด่าคุณว่าตอนหับ สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องป้องป่ายมือนี่ขอราตอนฮับเขาสู่ส่งซีพูไทยชาแนลแอนด์แฟมิลี่บอกว่าตอนฮับกับเทศกาลของบ้านเพิ่นเนาะวันวันฮาโลวีนเอาตุพา,าลูกของเราไอแทนคุณแล้วก็ทาลามาแต่งหนา้าบ้านาบุญฮาโลวีนก็ค่้ยายกับบุญพ่อพ่ขอขอ้าวสลดัดบ้านเาแหละบุญปลไอพีอะไรมันกส็สิเป็นคอนของังที่เป็นที่นิยม ของยูนีเพราะว่าเขาก็สิสแต่งบ้านเอาจ่ายเงินเลยเนาะซื้อเครื่องมาให้ลูกให้ลูกน้อยๆนี่แล้วก็ไป็คอแคนดี้ไป็คอแคนดี้ในมือหักเต็มมือฮาลโลวีนวันที่เท่าไหร่เพาะสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดเดือนนี่แต่เขาก็ต้องแต่งไว้หลายคนเขาก็แต่งไว้บางอัน,นเขาจัดแบบมินิมินิ แบบเงินหน่อยกระเหตุหน่อยบางคนน่เขามีเงินหลายเขาจัดแบบท็อปฟอร์มแต่อันนี้เขาก็จัดเพื่อเป็นเมมโมรี่บุญบันรนเขาก็เอาน้องเขาก็จัดพอเป็นเทศกาลงานบุญเนาะอันนี้ก็คือเครื่องตกแต่งของเขาไะเอามาเริ่มกันเลยนีวจะพูดตัวใดลูกอันนี้จมาใส่ตัวนี้ก่อนโอ้โหเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ วันฮาโลาวีนของเขาเนี่ยโบเมนแต่วันปอยพีก็คือเขาเอ่ยว่าบ,บุญเก็บเกี่ยวหมากผลของข้าเจ้านะบุญเก,กเเเบ็บเกี่ยวหมากผลของข้าเจ้าแต่เขาคือแบบว่าเก็บหมากอึอีสังแบบนี้เหนไะเทศก,กาลเก็บหมากอึหมากซาลีวาสัตว์อมามาทลาเ<ล>ห็นยังทลาซอยพายทลาทลามาซอยมาม,มีลูกทลาซอยมาม,มีเม่เก็บโอ้ ลืมบางคนันี้นนขนาดสัำนี่ขอกันยังเบิดเงินเป็นสองลอยนูยาบางคนเขาเบิดเงินเป็นพันแต่เงินเขาลายพันน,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 บบนั่นเากันยัแต่ไม่นี่คนมาอยมามี้ไว้ลูกไว้ไวลูกคอยเพม,ม,ม้ อันนี้อันนี้ฮะบาฮัสบอม์แล้วเห็บายแต่อยอันอันนี้เอาไว้กับเลียากลับมาเหตุอันยังอันนสิบกใส่ซอยแม่ไว้ลไ้ยังเนี่ยฮะพุ่ยังลูกอันนี้พุ่งยังลูกเขาถ้าเรงเหตุยังลูก ก็กลังเหตุยางก่อนที่ออกอ่อนร้ น้ำต้นไห้ใส่ใส่นมต้นไห้น้ำต้นตลาด ได้ยังทลาทลาได้ยังนี่ฮะเหมอนี้เยลูกอห้ไปะเบใอ่ไว้โอ้าออทลา,ทลา,ม,า,ามกินนี่เแทนได้ชน,นะโอ้ไปเอามีตัดให้หมเอาเอาอ,าอันนี้ของไอแทนกันยังหน่อยหนึ่งนี่ลูกน,นี่เอาปันกันคนละหน่วยกับนอบนองนะ

เจ็บปะ sorry แล้วก็่วงนี่กำลังเป็นกระดูกใบใหม่้วเไปบใหม่ล่นิดใหม่ล่นม่เปลี่ยนสีจะดูระดูที่เปลี่ยนตาอกใหม่หน้าบ้านไหนแทนีเขาห้องดอนยังก่อ มีข้อ้องดอกมัมดอกมัมดอกอีแม่ดอกแม่ดอกมัม ลองแปลงลองมาไหมไอ่แทนเป็นคนดีไซน์เองโอเคแน่มาบ้านนี้เน่กิจจาเน่มาเกาได้แลยเย่ฮะก็ทาราทาราใส่แล้ววะฮะเออเออลูกไอ้แทนใส่ไแทนได้ขนาดไแทนที่ใส่คือกันใส่ยัง มันต้องมีกาวของหนานะปะใส่หันก็ได้เลยออบอลมันดูถ้าล่าใส่ย,ยังเร <c oughs> าแต่แท้ได้ชนะใส่ย,ยังชนะแค่ใส่ป๊อปโซ่แล้ไม่หลุดยังจะอ่อ้โออโอนไม่ลุด ai nhang thà là Ôi, à, à. Ủa, đây nhắn nè Thôi nhắn nè lộ Ôi, sai này sai ไปเนี่ยไปเห็นยังเนี่ยฮะไปเห็นยังคือลินขีดน่นดนะฮะคือประเหต์น่ำพอผู้นี้ได้สนะแทนได้เห็นยังโลกแทนแทนเห็นยังฮะ ตัวยังไหนแทนี่ตัวยังนี่นตัวยังไหนนี่ตัวแบตัวแบดนี่ปเบิ้งดูหันผูตโตเด็กข่อนี่เบิ่งได้แมมือได้เนี่ปะมาเบิ่งมือได้กับมือด้นเนี่ยมาเบิ่งทุกคนเด็กข่อยนี่ยมัว่านกินขี้ดิ้นดูนะลูกข่อนี่ทลาพแลโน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 นโนกอ ท่าลเพื่อนหลายลูกโอ้ดื้อดื้อเปนแไ่หิดี่ยให้ไปชงหัวไอ้แทนมาปักลงไว้ลูกไว้มันมีมาตั้งปักตรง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 มาเดย์เดย์อ่าไอ้แทนมาพี่มาพี่มาปักไปพี่ลูกมาไปพูดแทนมาพี่เฮ เดี๋ยวอีกอมกเดี๋ยวอาจารย์ไปนนเห็นทาังวีนกกต,ตนนนุ๊กตาตุ๊กตาหน่อ่าในีฮะอันแทอนททาราเนี่ยมาหเห็นให้ดูเห็นห้ด้ Hey. Hi hào yêu mong dầu nhau mong chocolate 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 package? chocolate chocolate Ooh, it's so cute, God Man. My pet man. มีทั้งหมากอึแแท้แล้วก็หมากมีทั้งหมากอึอเมริกาแล้วก็หมากอึลาวพอห้องน้ำวัดถิ่นความเป็นลาวโอเคลูกชิจานอะไรเอาใส่นี่แหละลูกมันจะสีมันนะ่ะนะดีสีมันจะลายเร้วแล้วเร็วเร็วอือหืูเร็วเร็วยังพอันเดี๋ยว,อวยอดยามขอเกินดีวันที่สามสิบเอ็ดลูก วันที่สามสิบเอ็ดคูนวันที่สามสิบเอ็ดคูนมาจนขอแคนดี้าะ <No. S 1> มาปะนี่บอกขอกับบอได้เอามาทาลัลลาบางนี่ออกรึปะขอได พี่แค่หรือพี่ปอน <c oughs> อันนี้อันนี้พี่ขนุนอันนี้พี่ขนุนพี่เนี่ยใช้ชิมงามปาะนี่นก็นั่งฝ้าแต่ตอ เยีมยียมทั่ละงามด้วยเช่นเดียเหออ๋ายีถะเยี่ยมเลยถัละทะเออทัะเออจุ๊บๆแฟน้องดิเออไอกินขออแคนดีแน่นอนไม่ใ่ากินอยู่แล้วพอ

กระจบสําหรับ่อนี่ํำมืดปื่ตาแล้วํำมืดปื่ตาแล้วสําหรับการจัดสถานที่หนาบ้านของสีผู้ไทยอู้คึงยังบอกเป็นอันนี้เน,นี่ยเน,นี่แล้วก็มาเบิงภูมิใจนําเสนอเพื่อลูกชายและลูกสาวของผู้ขาเน่ โอ้โอ้มาเบิ่งเนเบอร์วันแรกเขาสิพาไปเบิ่งเนเบอร์ว่าเขาจัดแทงอลังการกว่าเฮาอีกวันนี้เขาหัวทุนต่อสองลอยเบียหน่อยหอยหน่อยก็ได้ประมาณเท่านี้ละเ้าไปไลน์ยอดพลึกนะอลังการขนาด ปัจจุบานเอาเลยทุบทุน่นฉายกันนะคตเนี่เป็นตะยะ เหน็นยังเปะะ็นตาหยาเลยโอเควันนี้ทาร่ามาดังในโลกมาดังคำแม่ตายคำเลยไอ,อ,อโอเคผัวเขาจัดแล้วกะเป็นอันว,ว่ะคำแล้วนี่ก็คือการ จัดหน้าบ okay. right. so ้านตอนรับเทศกาลวันฮาโลวีนโอเคผมเป็นอย่างลูกอันตอนฮับเทศกาลวันฮาโลวีนบุญเด็กหน้อยขคงคนันของกคนอยู่นี่เนาะแล้วก็ฮอตมัวที่สามสิบเอ็ดเขาก็สิพาลูกเขาไปขอขนมแต่งโตในสุดคอสตูมแล้วเขามาเบิ่งมาขอบพัวเขาแต่งเป็นอย่างสีผูไทยเราสแต่งโตเป็นอย่างไอแทนเราแต่งโตเป็นอย่าง พาลาเราสตแรงโตเป็นอย่างไอีพ่อสตแรงโตเป็นอย่างขอขอบใจที่ติดตามหับซมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็พอลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศหน้าบ้านตอนฮับเทศกาลฮาโลวีนของเฮาเป็นบล็อกโอเคบายบายลูกมาเซไปบายในโลกบายบายแฮปปี้ฮัลโลวีนสบายดีในโลกสบายโทรทุกยาก่อน Dunya, sebai di. Hei, kalau ni, ah tempe, dudung, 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 dudung,